สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายอัดคลิปเพื่อจะบอกว่า ตอนนี้บ้านจริงนะคะ บ้านจริงอ่ะกำลังรออยู่ จะไปต่อจะไปดู เพื่อนๆไม่ได้นะคะ เพราะว่ายายทำผิดไป ครั้งแรก พอยายสีเขียวปุ๊บ ยายก็ไปขึ้นไลฟ์กับพอลล่า ยายก็เลยโดนเหลืองอีก แล้วทีนี้พอมาครั้งที่สอง เขาให้ยายก็ไปอ่านเขาบอกให้อ่านอะไร partner หรืออะไรเงี้ยก็ความไม่ฉลาดของยายนะคะ ยายก็เลยไปอ่านไปอ่าน แล้วคนนี้ก็อ่านอ่านแล้วมันเยอะเกินอ่านจนแบบตาบวมเลย แล้วก็ไปกดออกกดเขาก็บอกว่าถ้ากดตรงเนี้ยก็จะออกจาก partner นะอะไรเงี้ย เราก็ไปกดตกลง พอตกลงกลับมาดูอีก มันก็เป็นสีเหลืองอีก ถ้าถามว่าติดอะไรยายไม่ติดนะคะ จริง ๆ แล้วยายผ่านมาสองรอบแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้อะครั้งแรกน่ะ ไปขึ้นไลฟ์กับเพื่อน เพื่อไปบอกเพื่อนๆว่าเออไม่ต้องกลัวนะอะไรเงี้ย วันนั้นนะที่ไปบอกเพื่อนว่าฉันได้แล้วนะอะไรเงี้ย ก็ตก เออก็เป็นก็รอพอรอมาถึงวันที่สี่ก็ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปอ่านการอัดคลิปถ่ายรูปอะไรประมาณนั้นเล่นกล้องเออสามารถไลฟ์สดได้ยังไง ถ้าเราไปข้างนอกกับโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราก็ไปดูเขา แล้วทีนี้อะก็คือสายตามันไม่เห็นนะคะ มันก็เลยไปกดตกลงตรงนั้น ตกลงตรงนั้นน่ะ ก็เราก็อ่านแล้ว เธอออกจากตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย เราก็กดตกลง ก็อีกแหละ จริง ๆ แล้วเราไปอ่านแล้วไปเรียนอะไรก็ได้ตรงนั้น แต่ครั้นี้ที่เราพอเราได้แล้วอะไรแล้วเงี้ยเราต้องไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวถ้ายายไอ้นี้แล้วยายจะมาไอ้นี้ให้ฟังนะคะ ตอนนี้ยายก็จะรอโอกาสจากพี่ยูครั้งที่สามยายไม่สามารถขึ้นไลฟ์สดได้ในตอนนี้ เพราะว่าไม่สามารถเข้าไปในอีเมลของตัวเองได้แต่ไปหลังบ้านได้นะคะ นี่คือที่นิสมินยาเขาเตือนมาก็ครั้งแรก ๆ ที่เขาติดน่ะ ที่ได้มา เขาก็บอกว่าไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับอะไรได้เลย แต่ยายอะความดีใจแล้วลืม ไปขึ้นกับพาวล่าซะวันนั้น ก็เลยโดนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี้เราไปกดออกเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือยายไปเปลี่ยนชื่อด้วย ไปเปลี่ยนชื่อจากยายอยู่ ไปเป็นอะไรประภา เพราะว่าจริง ๆ แล้วความเข้าใจผิดของเรานั่นแหละไอ้บัญชีอะไรที่เขาให้เราแจ้งเข้าไปน่ะ เออเราไปเขียนประภาแล้วบ้านที่อยู่เลยจริง ๆ แล้วก็ให้เราเขียนชื่อจริงนั่นแหละ แต่เราเนี่ยไปเข้าใจว่าเขาให้เราเขียนชื่อช่อง นะคะ อันนี้ยายคิดว่าไม่ผิดกฎนะคะ ที่ยายพูดนะวันนี้นะคะ คิดว่าไม่ผิด เพราะว่า ยายก็ระบายในความผิดของยายที่ว่ายายทำลงไปนะคะ ของยายอ่ะยายไม่ได้โกหกนะ ของยายผ่านหมดไม่มีติดอะไรเลย ที่ว่าที่คุยว่ามันติดคลิปเดียวสมัยนั้นก็คือสีแดงเลยก็ลบไปออกแล้วนะคะ ทีนี้เราดันไปกดออกจากพี่คือเหมือนกับกดออกจากเขาเองอ่ะคือกดออกไม่ทำต่อแล้วเงี้ยไม่หากับเขาไม่หาร้านขายยากับเขาต่ออะไรเงี้ยเพราะความเข้าใจผิดของเราว่าตกลงอะไรเงี้ยมันก็เลยออก ทีนี้ ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวสองจุด ก็รออีกจุดเดียวจุดที่3ยายจะลองรอว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คือยายไม่ได้แล้วเขาบอก สามารถเปลี่ยนโอนได้แต่ยายก็ไม่อยากทำเพราะยายกลัวพลาดอีกเนี่ยยายไม่รู้ไปเปลี่ยนไปทำอะไรหลายๆอย่างจนตอนเนี้ยเขาเขียนมาบอกว่า ระหว่างที่ยายเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเงี้ย เปลี่ยนช่องอ่ะ ก็เลยต้องรอไปเป็น2 อาทิตย์อะไรประมาณนั้นช่วงที่ยายรอเนี่ย ยายก็ขอบอกเพื่อนๆก็เลยนะ ว่ายายไม่สามารถ เอาบ้านยายอ่ะ ไปหาใครได้ แต่คอมเมนต์ข้างหลังอะได้แต่ยายจะให้ลูกๆไปนะคะให้ลูกๆไปแทนนะคะ รักทุกคนค่ะคิดถึงทุกคน และก็ จะไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้นะคะว่าจะไปหาทุกๆคนช่วงนี้ยายทำงานตอนนี้ก็ทำอีก วันนี้วันพุธแล้วใช่ปะทำ2 วันนะคะทำอีก2 วันแล้วหยุด2 วันนะคะแล้วก็ได้ทำหยุดน่ะก็คิดว่ามีเวลาไปหาเพื่อนๆนะอย่าโกรธยายนะคะ ยายขอโทษที่ยายไม่สามารถยายที่ยายแค่ตอบคอมเมนต์แต่ยาย จะ ว่างปุ๊บ ยายจะให้ลูกๆให้ลูกให้ป้าอะไรเนี้ยไปช่วยดูไลฟ์สดนะคะ อันนี้ยายขอโทษยายไม่ลืมทุกๆคนเลยค่ะ เพราะยายอ่ะเป็นคนไม่ฉลาดนะคะ ยายก็เลยต้องจำเป็นต้อง เรียนรู้ จาก partner ของพี่ยูเยอะๆทีนี้ไอ้การที่เรียนของยายสายตายายก็ไม่ดีมันก็เพ่ง พอเพ่งปุ๊บ แล้วมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วดันไปออกอันนี้ตกลงของเขาตกลงก็ออกจากเขาสิคะ ออกไปเลย ก็แต่เขาก็ยังให้โอกาสยายเหมือนที่เล่าให้ฟังอ่ะยายไม่ได้โกหกนะว่ายายไปแล้ว2 ครั้งได้สีเขียวแล้ว2 ครั้งแต่ เพราะเราผิดพลาดเองครั้งแรกเราไปขึ้นไลฟ์กับเพื่อน พอได้ปุ๊บรีบไปเลยวันนั้นไปเจอพี่บุญมาด้วยอันนั้นนะ พอครั้งที่2อันนี้ไปกดออกเองไปกดตกลงเหมือนกันว่าเราออกจากเขาอะ แล้วพอดียายไปเปลี่ยนชื่อด้วยอะไรด้วยเขาก็เลยมาตรวจสอบยายเยอะ ตรวจสอบยายหลายหลายประเด็นเลยนะคะ1ตรวจสอบความปลอดภัย เบอร์โทรศัพท์ยายที่ยายให้เขาไปมันเป็นเบอร์โทรศัพท์ของประเทศไทยนะคะแล้วมันไม่มีคลื่นมันก็เลยไม่สามารถตรวจสอบได้ เวลาตอนที่ว่าเรื่องที่ว่าชำระเงินนะคะชำระเงินตรงนั้นจุดนั้นนะคะ มันไม่สามารถติดต่อเราได้พอนี่เขาส่งให้เราเพื่อจะยืนยันมันก็ไม่เข้ามาได้ คือคลื่นมันไม่มี พอเสร็จแล้ว พอคลื่นมีเราก็เลยทำใหม่ อันนี้เขาก็บอกว่ายืนยันสำเร็จแล้วนะเรื่องชำระเงิน ก็ยายก็เคยให้อนิสมิญญาเขาดูแล้วว่ายายได้แล้ว แต่ว่ามันก็เป็น0000หมดเลยตรงที่ว่าหารายได้ เพราะยายไม่สามารถให้เบอร์โทรศัพท์เขาได้ไง แล้วทีนี้พอยายไปกดผิดก็เลยออกมาเป็นสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ที่ยายทำคลิปนี้ ยายจะบอกว่ายายขอโทษทุกๆคนที่ยายไม่มีเวลาไปหา อย่าโกรธยายนะ แต่จะให้ลูกๆหลานๆไปนะคะ จะไปหาทุกคนไม่ลืมทุกคนนะคะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นทุกๆท่านครอบครัวแม่หน่อย หรือครอบครัวน้องฮัน น้องริ น้องนางรินะคะ แล้วก็น้องมิก น้องใจนะคะ แล้วก็ปันเน่ แล้วก็สาวไปเหนือ แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นลูกๆหลานๆยายอะค่ะที่มา แล้วก็คุณบอยนะคะนาเอลนะคะ แล้วก็เผาล่าสมินยา หรือว่าใครๆที่ยายจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าอย่างที่บอกกันแหละค่ะ รักทุกคนนะคะแม่ทิพย์ป้าศรีนะคะ แล้วก็ป้าเกตนะคะ เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดคนที่เขาได้ไปถึงเส้นชัยแล้วเขาคงเข้าใจแต่ยายน่ะ ไม่ฉลาด พูดคำตรงข้ามไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ ห้ามพูดตรงนั้นต้องพูดว่าไม่ฉลาดนะคะ อันนี้เข้าใจ คือตอนนี้ถ้าได้ผ่านแล้วเนี่ย จะต้องระวังมาก ระวังให้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย โชคดีและมีความสุขนะคะ เข้าใจยายนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปขอโทษนะคะ ยายไม่สามารถไลฟ์สดได้ ยายก็เลยอัดวิดีโอ ยายจะลองเสียงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเข้าไปโยนคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิดว่ายังไม่โดนหรอก เพราะว่ายายยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ แล้วถ้าคลิปยายหรือว่าอะไรยายไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรอีก ก็หายไปไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่แต่ไม่สามารถวิ่งเต้นได้นะคะ จุ๊บจุ๊บรักทุกคนค่ะ